สวัสดีครับ ผ่านไป สอง เกมแล้วนะครับ liverpool ก็เก็บชัยชนะได้ สอง เกมรวด แล้วก็เป็นคลีนชีท สอง เกมรวดเหมือนกัน ตอนนี้ liverpool เองเนี่ยก็อยู่หนึ่งในสี่ทีมที่เก็บชัยชนะต่อเนื่องกันทั้งสองเกม ก็เป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้ ซึ่งก็มีอาร์เซนอล liverpool เนี่ยนะครับที่เก็บคลีนชีทได้ทั้งสองเกมเหมือนกันนะครับ เราออกสตาร์ทด้วยการมีรายชื่อที่เปลี่ยนแปลงจากเกมที่ผ่านมาเนี่ยแค่คนเดียวก็คืออีบู แล้วก็อีบูเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นในเกมรับที่ผลงานโดดเด่นที่สุดในทัศนะส่วนตัวผมนะครับ ซึ่งเด่นมากนะครับ เก็บหมดการดวลตัวต่อตัวนะครับ การชิงเล่นนะครับ แล้วก็การที่ทำให้เกิดจังหวะในการที่ทำให้เกิดประตูได้ด้วยนะครับ อีบูเนี่ยเป็นคนที่โหม่งลูกเตะมุมที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเปิดเข้าไป แล้วเป็นโมนะครับที่เกี่ยวบอลออกมา แล้วจังหวะนั้นเนี่ยครับมีผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยขยับเข้าไปแล้วก็ไปบล็อกโมล้มลง แต่ว่าบอลเนี่ยมันยังกลิ้งออกมา โชต้าเคลื่อนที่มาถึงก็เกี่ยวบอลแล้วก็สปีดพาบอลขึ้นหน้ามาเลย แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับทางฝั่งขวาของโชต้าเนี่ยนะครับลุยดิอาสเนี่ยนะครับก็วิ่งประคองไป ทางเบรนท์ฟอร์ดเองก็วางแท็กติกไว้ดีเลยนะครับ เอานักเตะที่มีสปีดฝีเท้าที่เร็วๆเนี่ยนะครับ ก็ตามคุมพื้นที่แล้วก็บัง รู้ว่า liverpool เนี่ยมีจุดเด่นที่เกมโต้กลับ แต่การเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาดของลุยดิอาสนะครับ มันก็เลยทำให้เรามีจังหวะที่ที่ลุยดิอาสนะครับเปลี่ยนเลนนะครับ วิ่งประคองมาทางฝั่งขวา แล้วก็วิ่งตัด จังหวะที่เคลื่อนที่เริ่มตัดนั่นเลยนะครับ ความฉลาดของดิโก้โชต้าเนี่ยนะครับ ก็ไหลบอลเข้าไปที่ว่างด้านซ้าย ซึ่งลุยดิอาสนะครับ เคลื่อนที่ฉีกเข้ามา เอมเบโมเนี่ยตามประกบ คู่นี้เนี่ยถ้าวิ่งกันตัวเปล่าทั้งคู่ เอมเบโมกับลุยดิอาสเนี่ยนะครับ ผมแยกไม่ออกเหมือนกันนะว่าใครจะเหนือกว่าใคร แต่พอลุยดิอาสเนี่ยเคลื่อนที่ตัดจังหวะนั้นแหละนะครับ ความฉลาดของโชต้าก็อ่านจังหวะว่าเพื่อนเคลื่อนที่ตัดแล้วนี้นะครับ พื้นที่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันเหลือโล่งมาก แล้วก็ไหลบอลที่มันได้น้ำหนักพอดีเลยนะครับลุยดิอาสเนี่ยนะครับได้เปรียบอยู่แล้วเพราะเปลี่ยนเลนมา เอมเบโมเนี่ยสปรินต์ตามมาก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะลุยดิอาสเนี่ยนะครับแตะบอลแรกได้แล้วก็เหลื่อมอยู่ข้างหน้า แล้วก็พาบอลจี้เข้าหาผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ ดวลกับมาร์คเฟรเคนด้วยการยิงสวนด้วยอีซ้ายนะครับ เฟรเคนเนี่ย ในเกมนี้เนี่ยก็เซฟหลายจังหวะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายจังหวะของ liverpool นี่มันน่าเป็นประตูเฟรเคนก็เซฟได้แต่ลูกนี้เนี่ยนะครับก็สุดปัญญานะครับ เฟรเคน ปัดไม่ทันนะครับ ก็เป็นประตูขึ้นนำไปในนาทีที่สิบสามนะครับ จากนั้น เราก็ยัง ทรง เกมเนี่ยมันยังโอเคอยู่จนกระทั่งพอผ่านไปประมาณสัก ใกล้ๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเริ่มยกระดับการเล่นขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วก็ ทีเด็ดในลูกตั้งเตะของเบรนท์ฟอร์ดก็ดูอันตรายจริงๆนะครับ พอจบครึ่งแรกเนี่ยนะครับ เราเนี่ยนะครับรอดจากจังหวะการขึ้นโขกของนอร์กาด แล้ว ก็ขึ้นนำด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยเราได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับ อยู่ห้าสิบประมาณสักห้าสิบหก ต่อสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ โอกาสยิงเนี่ยพอกันเลยนะครับห้าต่อห้า เรายิงเข้ากรอบสองเบรนท์ฟอร์ดยิงเข้ากรอบหนึ่งนะครับและ ประตูขึ้นนำก็หนึ่งลูก โอกาสในลูกเตะมุมเนี่ยนะครับสี่ต่อสองแล้วก็ เอ็กซ์ จี เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ จุดหนึ่งเก้านะครับคือ เรา มีโอกาสที่เป็นประตูมากกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ดูแล้วความเข้มข้น มันไม่ค่อยดี เกมที่ เราเห็นเนี่ยนะครับมันยังไม่ดุดันไม่เข้มข้นเพียงพอผมก็รู้สึกว่า ถ้าครึ่งหลังนี่ยังเล่นอย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับ สกอร์เดียวเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ แล้ว พอครึ่งหลังมาเนี่ยนะครับ เราก็ ครองบอลแล้วก็กดดันเข้าใส่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เนี่ยเราเริ่มคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะครับการกระชับพื้นที่ในแดนกลางดีขึ้น การพาบอลลุยเข้าใส่เนี่ยเยอะขึ้นมากเลยนะครับ เพราะ พอจบทั้งสองครึ่งเนี่ยนะครับ เราเนี่ย จากมีโอกาสในครึ่งแรกแค่ห้าหนเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเป็นสิบเก้าหนนะครับซึ่ง ทีมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสเพิ่มแค่สามหนเท่านั้นเองแล้วนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ก็เป็นประตูจากโมนะครับเป็นจังหวะที่สวยงามมากๆนะครับ จังหวะนั้นเนี่ยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ได้บอลตรงกลางสนามแล้วก็กำลัง แต่งบอลเพื่อที่จะ ทำให้เกิดจังหวะต่อไปนะครับแต่โซโบเนี่ย อ่านจังหวะตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็พลิกตัวเข้าไปบัง แล้วก็ เหลี่ยมมันได้เปรียบ แล้วก็แตะบอลให้แม็กกาแต่ก็แม็กกาเนี่ยนะครับก็แทงบอลทะลุช่องนิ่มๆนะครับ ให้ลุยดิอาส ลุยดิอาส พัฒนาจังหวะแล้วก็ vision ในการเล่นเยอะมากเลยนะครับ พอได้บอลจากแม็กกา ก็มองช่องซึ่ง ฝั่งขวานี่มันโล่งจริงๆนะครับก็แทงเข้าไปนะครับในกรอบเขตโทษเนี่ย มีโมเนี่ยนะครับ มีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยโล่งเลยนะครับ ก็ไม่เหลือนะครับ โมเนี่ยแตะหนึ่งจังหวะแล้วก็ดีดด้วยซ้าย ผ่านมือเฟรกเคนเข้าประตูไป แล้วก็เป็นประตูที่ทำให้ liverpool เนี่ยนะครับ เก็บชัยชนะได้มีโอกาสเยอะมากนะครับ เสียอย่างเดียวเลยนะครับ จังหวะจบเนี่ยมันติดบล็อกมั่งติดโน่นติดนั่นนี่มั่งนิดๆหน่อยๆนะครับ play สวยๆเกิดในเกมนี้เยอะจริงๆเลยนะครับโดยเฉพาะครึ่งหลังนะ ครึ่งแรกเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วท้องเท่าไหร่ แล้วก็พอได้ประตูที่สองเลยนะครับ อาร์เนอร์เนี่ยก็เริ่มทยอยเปลี่ยนตัวออกนะครับ แล้วก็เห็นอาการที่ หงุดหงิดนะครับเหมือนเด็กโดนแย่งของเล่นหรือพ่อแม่ไม่ซื้อของเล่นให้นะครับไปนั่งหน้าหงิกอยู่ข้างสนามนะครับเพราะถูกเปลี่ยนตัวออกคงอยากจะเล่นต่อนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเทรนต์มีมิติการเล่นที่มันแตกต่างจากยุคยืนเยอะเลยนะครับ อ่ะทีนี้ ไหนๆก็จะพูดถึงนักเตะอยู่แล้วนะครับก็มาพูดถึงผู้เล่นรายตัวเลยดีกว่านะครับ อาริซง ฟอร์ม ที่เด็ดที่ขาดในการเซฟเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆว่าอาริซงเนี่ยนะครับก็ยังเป็นผู้รักษาประตูที่มีมาตรฐานสูงมากไว้ใจได้นะครับ มีจังหวะเซฟลูกโขกซึ่งแหมลูกนั้น มัน เป็นการจัดระเบียบเกมรับไม่ดีนะครับในลูกตั้งเตะ ลูกโขกเนี่ยนะครับ เข้ากรอบสวยเลย แต่อาริซงเนี่ยปฏิกิริยาดีนะครับ ปัด ปัดด้วยสัญชาตญาณหนึ่งทีแล้วก็โถมเข้ามาแล้วก็ตบบอลทิ้งออกมาอีกนะครับ แล้วก็จังหวะนั้นแหละนะครับ กราฟ ก็พลิกตัวเตะบอลทิ้งไปเลยนะครับ อลิซงเนี่ย มาช่วงท้ายเนี่ยนะครับที่ เราเล่นแบบรักษาสกอร์แล้วนะครับ เวลาเตะบอลทิ้งเนี่ยผมไม่ชอบจังหวะนั้นเท่านั้นเองนะครับ จากที่ผมจะให้คะแนนเยอะเนี่ยนะครับผมก็ให้ให้ไปประมาณสัก เอ่อสักเจ็ดแล้วกันนะครับเป็นคลีนชีทที่สองของอลิซงแล้วนะครับ คือ มีแนวโน้มที่จะให้มากกว่านั้นด้วย แต่ไอ้จังหวะที่เตะทิ้งเลยไม่จำเป็นเนี่ยนะครับคือขึ้นบอลง่ายๆฝากตัวใกล้ๆก็ได้นะครับเตะทิ้งขึ้นมาเนี่ยสองสามจังหวะซึ่งทำให้เราเสียโอกาสในการครองบอลซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะสูงกว่านี้อีกถ้าอลิซง ไม่รีบเตะบอลขึ้นมานะครับแล้วก็ข้างหน้ามันไม่มีตัวเก็บบอลแล้ว ถัดมานะครับเป็น พี่ยักษ์กัปตันทีมนะครับเกมนี้เนี่ยก็เก็บได้หมด คุมจังหวะในการเล่นได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็ไม่มีงานหนักหนาอะไรนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เลยนะครับคนที่โหลดงานไปก็เป็นอีบูซึ่งเกมนี้เด่นมากๆนะครับ ผมให้เป็น ผู้เล่นที่ได้คะแนนมากเป็นอันดับสองเลยนะครับ ฟานไดเนี่ยนะครับ ผมให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า ได้อยู่นะครับเจ็ดแต่ไม่เต็ม เจ็ดจุดห้า ดีหรอกนะครับ ฟอร์มโดยรวมเนี่ยมันไม่มีงานยากสำหรับฟานไดนะครับมีจังหวะที่เอมเบโมเนี่ยนะครับพาบอลจี้เข้ามาถ้าดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยผมไม่กังวลอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย สบายเลยนะครับมีจังหวะแบบนั้นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จังหวะโขก ตัดลูกอันตรายไปได้บ้างนะครับแต่งานส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมาโหลดที่อีบูเยอะนะครับ อีบูโดดเด่นกว่านะครับอีบูเนี่ย ผมให้ไปใกล้ๆแปดเลยนะครับ ระหว่าง เจ็ดจุดห้า ถึง แปด ได้นะครับ อีบูนี่เด่นจริงๆเด่นมากๆนะครับแล้วก็ที่มาของประตูแรกเนี่ยนะครับก็เกิดจากการ ขึ้นโหม่งของอีบูแล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะครับอีบูเนี่ยนะครับ ชิงโหม่งได้ก่อนบอลที่มันเป็นลูก set piece นะครับที่ถูกทิ้งไปเสาไกลตรงนั้นเนี่ย เทรนต์เราก็รู้อยู่แล้วนะครับเวลาดวลลูกโด่งเนี่ยนะครับ เจอไอเยอร์ซึ่งสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรเนี่ยครับเทรนต์เนี่ยเบียดกับไอเยอร์ลำบาก อีบูเนี่ย ชิงโหม่งตัดบอลออกไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมถึงให้ฟอร์มอีบูเนี่ยเข้าตามากๆนะครับ แล้วก็จังหวะที่จำเป็นเนี่ยนะครับอีบูเก็บหมดแล้ว ไม่มีโลกนะครับ หลายจังหวะเนี่ยนะครับบอลที่แก้โดยอีบูเนี่ยทำได้ดีจริงๆนะครับ ฉะนั้น ผมให้เป็นผู้เล่นที่มีคะแนนสูงเป็นอันดับสองนะครับ แล้วก็เทรนต์นะครับ เกมนี้ ฉายแสงความฉูดฉาดในเกมรุกแต่บางจังหวะเสียดายนะครับ รีบไปนิดนึงนะครับถ้าละเอียดหน่อยเนี่ยจะโอเคเลยแล้วบางจังหวะเนี่ยนะครับ ถ้าเปิดเร็วกว่าจังหวะที่มันควรจะเป็นนิดนึงนะครับ มันน่าจะดีนะครับ แต่ว่าถ้าภาพโดยรวมเนี่ยเทรนต์เนี่ยไม่ว่าจะเกมรับนะครับ การป้องกันถือว่าโอเคนะครับโอเคละว่ามีบางจังหวะเนี่ยครับเพื่อนๆลงไปซ้อน แต่ เวลายืน ต้องไปปิด การรุกนะครับเพราะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ขึ้นเกมริมเส้นในครึ่งแรกได้ดีด้วยนะครับเทรนต์ก็ปิดได้ดีนะครับแล้วก็ในจังหวะที่พลิกเป็นเกมรุกเนี่ยนะครับเทรนต์ก็ทำได้ดีนะครับหลายจังหวะบอลจ่ายของเทรนต์เนี่ยเป็นการจ่ายบอลที่ได้เปรียบแล้วนะครับแต่โมเกมนี้เนี่ย หลายจังหวะเนี่ยนะครับทั้งการตัดสินใจแล้วก็ ฟอร์มนะครับ จับบอลแล้วก็ต่อบอลจังหวะต่อไปเนี่ยทำไม่ได้ดีแต่ในเกมนี้เนี่ยโมก็ยังอุตส่าห์ยิงประตูได้โดยฟอร์มเนี่ยผมให้ โมอ่าให้เทรนต์นะครับ คะแนนผมให้ไปเจ็ดแบบสบายๆนะครับ แต่อาการนี้น่าหงิกเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูว่าหลังเกมเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงเพราะว่าภาษากายเนี่ย บอกเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยยังอยากจะเล่นต่อนะครับ เจ้าโรโบเห็นชัดเจนนะครับว่าเจ้าโรโบเนี่ย ไม่ถนัดที่จะเล่น invert นะครับ เมื่อไม่ถนัดที่เล่น invert เนี่ยนะครับ เวลาเล่นเกมรับเนี่ยนะครับ เรา ก็จะมีการยืนแนวรับเนี่ยสามตัวแบบแน่นๆในช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการยืนสามตัวแน่นๆเนี่ยไม่มีกองกลางตัวรับลงไปทิ้งเป็นตัวลงไปช่วย เป็นเจ้าโรโบเป็นฟานไดแล้วก็อีบูนะครับ แล้วก็ เจ้าโรโบเนี่ยทำหน้าที่แบบนั้นได้ดีนะครับแล้วก็พอมีจังหวะที่จะเปิดเป็นโหมดเกมรุกเนี่ยนะครับเขาวิ่งทะลุทะลวงตามสไตล์ที่เล่นในยุคที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยนะครับคุมทีมอยู่ แล้วก็ทำได้ดีนะครับทั้งรุกทั้งรับแล้วก็ความดุดันแล้วก็การลักไก่เข้าไปทำประตูเนี่ยนะครับ ดูดีดูดีเลยแหละนะครับ เกมนี้เนี่ย ผมให้ไปเจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า ได้นะครับ เจโรโบเนี่ยโอเคเลยนะครับเทรนเนี่ยก็สามารถให้ได้ประมาณนั้นได้นะครับ เกมรับเราเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ โดดเด่นมากๆเลยเนี่ยนะครับ ก็เป็นชุดแดนกลางทั้งสามตัวเนี่ยถือว่า โอเคเลย ไม่มีใครให้บ่นแล้ว เกมที่ผ่านมาเนี่ยผมบ่นแม็กก้ามากๆนะครับแต่เกมนี้เนี่ย แม็กก้าคือเป็นตัวที่ตั้งจังหวะให้ บอลที่ออก ต่อไปเนี่ยนะครับเป็นบอลที่เพื่อนเล่นง่ายแล้วก็ไปสู่จังหวะอันตรายนะครับ หลายๆจังหวะเลยนะครับดูหลายจังหวะเนี่ยเล่นเหมือนเสี่ยงเกินไปนะครับแล้วก็มีจังหวะพลาดบ้างนะครับ แต่ หลายๆจังหวะเลยนะครับแม็กก้าก็ทำได้แบบโดดเด่นมากๆนะครับเกมนี้เนี่ยแม็กก้าก็เป็นผู้เล่นที่ผลงาน ดีดีมากๆด้วยนะครับ แต่ถ้ามองว่าตัวที่ยังดูรักษามาตรฐานที่สูงอยู่นะครับผมมองว่า กราฟนะครับไล่กับฟันแบก ยัง รักษาฟอร์มอยู่ในมาตรฐานที่สูงได้นะครับ การอ่านเกมความขยันขันแข็งแล้วก็พลังงานที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ผมว่าน่าประทับใจมากนะครับการเคลื่อนที่ในพื้นที่ในแดนกลางเนี่ยนะครับ หลายจังหวะมีจังหวะตัดสินใจไม่ดีจังหวะที่ไปเสียใบเหลืองเลยนะครับ ที่ เหมือนกับอ่านจังหวะผิดนะครับแล้วก็เข้าไป tackle จังหวะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น กราฟเนี่ย ผลงานเนี่ย ให้คะแนนได้นะครับผมมองว่า เจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับใกล้ๆแปดนะครับแมกก้าเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ผมให้สามารถให้ได้ที่ เจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับโอเคมีจังหวะเสี่ยงแต่หลายๆครั้งเนี่ยผมมองว่าแมกก้าเนี่ยยอมเสี่ยงเพื่อให้จังหวะต่อไปเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่ เล่นต่อแล้วเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่เกิดประโยชน์มหาศาลเลยนะครับ จะเป็น ทางที่เข้าไปสู่การจบสกอร์นะครับ เพราะฉะนั้น เกมนี้เนี่ยผมมองว่าคะแนนเนี่ยไม่ได้ลดหลั่นจากกราฟเลยนะครับ แล้วก็การเล่นบทบาททั้งสวิตเป็นเบอร์หกเบอร์แปดเนี่ยนะครับดูเนียนตานะครับทั้งคู่นะครับ โซโบ เป็น จอมทัพซึ่งเกมนี้เนี่ย ก็เล่นในส่วนของการเป็นเบอร์แปดนะครับบางครั้งก็ ไล่มาเหมือนเป็นเบอร์หกนะครับแต่ว่าโอเค โดยโหมดเนี่ยนะครับ โซโบเนี่ยจะเล่นเป็นตัวรุก แล้ว เวลาจำเป็นที่ต้องเล่นเกมรับเนี่ยนะครับก็เป็นผู้เล่นที่ วิ่งไล่กวด ผู้เล่นที่ speed เร็วๆ ของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้ดีนะครับ ผมมองว่านี่ก็สามารถให้ได้ถึง เจ็ดจุดห้า นะครับ แม้ว่าจังหวะในครึ่งแรกเนี่ยที่มีช่วงที่เกมมันไม่เข้มข้นเนี่ยแต่ ผมก็มองว่าทรงเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียนะ คือ มันเป็นวิธีการมากกว่านะครับคือความเข้มข้นของการเคลื่อนที่ของเราอ่ะมันยังไม่ดีพอนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมานะครับ ตัวริมเส้นฝั่งขวาโมยิงประตูได้ใช่นะครับ แต่โมเนี่ยนะครับหลายจังหวะ คือเสียบอลง่ายๆซึ่งตัวที่ดวลกับโมเนี่ย ผมว่าความคล่องตัวเนี่ยน่าจะสู้โมไม่ได้แต่การดวลหนึ่งต่อหนึ่งของโมไม่ดีเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะครับที่โมเนี่ยเหมือนกับหิวที่จะยิงจนเกินไปนะครับในจังหวะนั้นเนี่ยลุยดิอาสยืนตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับ ยืนอยู่ใกล้ๆกรอบสิบแปดหลาแล้วตรงนั้นเนี่ยพื้นที่รอบข้างลุยดิอาสไม่มีใครเลยแล้วก็โมเนี่ย มีเวลาพอที่จะแตะให้ลุยดิอาสยิงได้นะครับแต่ตัวเองก็ฝืนยิงแล้วก็ข้ามคานไปนะครับแล้วก็หลายจังหวะเนี่ย ก็ พอจับบอล จะกระชากไปมีล้มบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับแต่ในที่สุด การที่ มีความเข้าใจสูงนะครับเคลื่อนที่ก็ไปหาตำแหน่งดีเนี่ยนะครับก็เลยทำให้จบสกอร์ได้นะครับลูกที่ดีดเข้าไปในลูกนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า เป็นความสามารถที่หาตำแหน่งที่ดีมากๆของโมนะครับ แต่โมเนี่ย ผมให้เต็มที่เนี่ยก็อยู่ประมาณสักเจ็ดไม่เกิน เจ็ดจุดห้า นะครับ ที่โดดเด่นสุดๆเนี่ย แลนคาเฟนแบกอ๋อโทษทีนะครับ ที่โดดเด่นสุดๆเนี่ยก็เป็นลุยดิอาสนะครับอันนี้สุดจริงๆนะครับ โอ้โหทุก play เลยไม่ว่าเกมรับเกมรุกนะครับแล้วก็ ยิงหนึ่ง assist หนึ่งนะครับ จังหวะที่พลิกจ่ายให้โมเนี่ยจังหวะที่แมกกาแทงให้นะครับลูกที่สอง มันเป็นจังหวะที่โซโบเนี่ยนะครับชิงเหลี่ยมคือคู่ต่อสู้แตะบอลห่างปั๊บโซโบแทรกตัวเข้าไปนะครับ เสร็จ ขืนตัวแล้วก็แตะบอลนิ่มๆ ให้แมกกาซึ่ง แมกกาเนี่ย ได้บอลก็ จ่ายบอลเข้าช่อง ให้ลุยดิอาร์สแล้วลุยดิอาร์สเนี่ยนะครับ ก็แทงให้โมหลุดเลยนะครับ ฝั่งขวานี่หลุดแบบโล่งๆเลย แล้วโมไม่เหลือนะครับ แต่งบอลหนึ่งจังหวะเข้าไปในระยะที่พิฆาตได้เนี่ยนะครับแล้วก็ดีด ผ่านเฟรกเคนเข้าไปนะครับ จังหวะนั้นแหละนะครับที่ดูโอเคที่สุดและดู perfect ที่สุดแล้วสำหรับโมนะครับนอกนั้นเนี่ยผมดูมัน ตะกุกตะกักไปหมดนะครับโมเนี่ยผมให้เต็มที่ก็ เจ็ดจุดห้า แหละนะครับแม้ว่าทำประตูได้นะ แต่ความโดดเด่นเนี่ย ไม่เท่าไหร่ดิโก้โชต้านี่สินะครับนี่คือ เงาของ เจ้าบ๊อบบี้นะครับซึ่ง วิธีการเล่นของดิโก้โชต้าเนี่ยมันคล้ายเจ้าบ๊อบบี้มากนะครับ คือการเคลื่อนที่ลงมาต่อบอลเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ แต่จุดเด่นของดิโก้โชต้าก็คือมีความคล่องตัวสูงกว่ามี speed ฝีเท้าที่เร็วกว่านะครับ เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยมันประมาณว่าเป็นพวกบอลสมองแล้ว speed ฝีเท้าไม่ได้เยอะนะครับถ้าเทียบกันวิ่งแข่งกันเนี่ยผมว่าโชต้าเนี่ยมีความคล่องตัวกว่าสูงกว่าเร็วกว่านะครับและความสุดสูงเนี่ยนะครับเจ้าบ๊อบบี้กับโชต้าเนี่ยใกล้เคียงกันโชต้าเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเจ้าบ๊อบบี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ วิธีการเล่นเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ แล้วก็เติมเต็มวิธีการเล่นแบบนี้ด้วยนะครับ โชต้าเนี่ย อันตรายแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมมาก โดยเฉพาะในตำแหน่งเบอร์เก้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโชต้านี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ผลงานโดดเด่นมากๆนะครับ ผมให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า ได้สบายๆนะครับ คือเกมนี้เนี่ย มันไม่มีใครที่แบบ เล่นไม่ดีจนกระทั่งต้องบ่นนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ พอไล่เรียงมาเนี่ยนะครับผู้เล่นของเรา นะครับ พอเปลี่ยนตัวสำรองลงมาเนี่ยนะครับมันก็เห็นแล้วนะครับว่า คุณภาพในจังหวะสุดท้ายเนี่ยมัน drop ลงแต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยไม่ได้เล่นอะไรเสียหายเลยนะครับ มีดาวินเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมกับเกมไม่เยอะแต่มีจังหวะดีๆที่ลงไปช่วยในพื้นที่อื่นเนี่ยได้พอสมควรเลยนะครับก็ต้องใช้เวลานะครับในการพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ อย่างแบรดลีย์เนี่ยลงมาซึ่งการเปลี่ยนตัวเนี่ยจะค่อนข้างช้าสักนิดหนึ่งแต่ว่าก็เหมาะสมนะครับนาทีที่เจ็ดสิบสองนี่เป็นสามคนก็คือมีแบรดลีย์มีนูนเยสมีกักโปนะครับซึ่งทั้งสามคนเนี่ยลงมาก็ทำประโยชน์ได้ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นแบบฉูดฉาดแล้วก็ liverpool เนี่ยก็เริ่ม เข้าโหมดที่ save score แล้วนะครับเพื่อเก็บ clean sheet นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้นี่ผมให้หกได้ทั้งหมดนะครับ ฮาวินะครับฮาวิเอเลียสเนี่ยนะครับผมว่า ถ้าเป็นปกติในยุคคล็อปเนี่ยยังมีบางจังหวะนี่ที่ยังเปิดเกมเข้าใส่อยู่นะครับแต่อันนี้เนี่ยนะครับ พอลงมาก็มีวินัยในการเล่นสูงมากนะครับ ก็เซตจังหวะ กลับเข้ามาแล้วก็ถ่ายบอลกันใหม่นะครับเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับก็เลยทำให้ ตัวที่ลงมาข้างหลังนี่นะครับก็มีโอกาสในการเข้าทำไม่เยอะนะครับ ก็เก็บ หกแต้มจากสองนัดได้นะครับก็ถือว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าในบรรดากุนซือของ liverpool เนี่ยนะครับอาร์เนอ สล็อตเนี่ยนะครับ ถือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ได้ สร้างผลงานที่โดดเด่นขึ้นมาในกลุ่ม กุนซือนะครับที่มาคุมทีม liverpool เนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยออกสตาร์ทสองเกมเนี่ย ชนะทั้งสองเกมนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับว่า liverpool เนี่ยจะยังรักษาโมเมนตัมแบบนี้ได้ต่อไปหรือเปล่าก็คือจบเกมเกมนี้เราไม่มีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมปล่อยไปตามสภาพประกันมันจะมีช่วงที่กระท่อนกระแท่นนิดหนึ่งนะครับก็อนุโลมไปก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมไป ลงรายละเอียดในเก็บตกอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย มันมีรายละเอียด เยอะพอสมควรนะครับรายละเอียดในการเล่นเนี่ยมันแตกต่างในยุคคล็อปแล้วก็อาร์เนอร์นะครับแต่ว่าผมมองว่า ในจังหวะที่ได้ประตูแรกเนี่ยนะครับ กลิ่นอายของยุคคล็อปเนี่ยมาแล้วแต่ว่า ภาพมันเปลี่ยนจาก เอฟ เอส เอ็ม เนี่ยเป็น ดิโกโชต้า แล้วก็ลุยดิอาร์สนะครับการเคลื่อนที่หาตำแหน่ง ดีจนน่าประทับใจนะครับลุยดิอาร์สเนี่ย บอกให้เป็น man of match แล้วก็สามารถให้ได้เก้าคะแนนนะครับ ไม่มีอะไรที่ตำหนิได้เลยนะครับ perfect จริงๆนะครับโดดเด่นมากสวัสดีครับ